เอาละ นี่คือบทความที่ปรับปรุงใหม่ พร้อมสำหรับ YouTube เคยไหม ใจเต้นแรงตอนซื้อขาย กลัวพลาดโอกาสทอง หรือหัวเสียสุดๆ เวลาขาดทุน มันคือเกมจิตวิทยาที่เราทุกคนต้องเจอ การเทรดไม่ใช่แค่ตัวเลข ไม่ใช่แค่กราฟแท่งเขียวแดง แต่มันคือกระจกสะท้อนตัวตนของเรา คุณเป็นคนแบบไหนตอนที่เงินในบัญชีขึ้นขึ้นลงลง กล้าได้กล้าเสีย หรือขี้ขลาดตาขาว ลองนึกภาพ คุณกำลังจะเข้าเทรดทองคำที่ราคากำลังพุ่ง แต่ในหัวคุณมีแต่เสียงเตือน มันจะลงไหม มันจะลงไหม สุดท้ายคุณก็ไม่กล้า แล้วราคาก็ขึ้นต่อ ความรู้สึกแบบนี้เจ็บจี๊ด ความกลัวคือศัตรูตัวฉกาจของการเทรด มันทำให้เราตัดสินใจพลาด ทำให้เราขายหมู ทำให้เราพลาดโอกาสทอง แต่ความกลัวก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป มันคือสัญญาณเตือนให้เราคิดให้รอบคอบ ก่อนจะลงมือทำอะไรลงไป ทีนี้มาว่ากันเรื่องความโลภบ้าง หลายคนอยากรวยเร็ว อยากได้กำไรเยอะๆ จนลืมไปว่าการเทรดคือมาราธอน ไม่ใช่วิ่ง100 เมตร ความโลภทำให้เรา overtrade ทำให้เราเสี่ยงเกินตัว สุดท้ายก็หมดตูดไม่รู้ตัว ถามจริง ๆ คุณเคยไหม ได้กำไรนิดหน่อยก็รีบขาย แต่พอขาดทุนกลับถือไว้ไม่ยอมปล่อย นั่นแหละคืออาการของคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จำไว้เลย ตลาดไม่เคยผิด มีแต่เราที่ผิดพลาด อย่าโทษตลาด อย่าโทษคนอื่น จงโทษตัวเองที่ยังไม่เก่งพอ ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงวันที่คุณเทรดได้อย่างไร้อารมณ์ คุณมองกราฟด้วยความเข้าใจ คุณตัดสินใจอย่างมีเหตุผล คุณควบคุมทุกอย่างได้ มันคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม การเทรดคือเกมจิตวิทยา 80%คือ mindset 20%คือเทคนิค ถ้าคุณมี mindset ที่ดี คุณก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะปั้น mindset ของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นหรือยัง ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า อะไรคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณในการเทรด แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์กัน